Welcome to the LOVENTURE Game. Roll the dice and let's get started.
จะทำให้รักเราเป็นตำนาน จะทำให้รักเราเป็นตำนาน ดินแดนที่เราพลางว่างเปล่าจะสร้างด้วยกันแค่ขอเพียงยังมีเรา สวัสดีครับ สวัสดีครับ รู้ว่าเธอไม่ค่อยจะมั่นใจแต่อยากจะรู้ว่ายังไม่ดี แต่ตอนที่เราคุยมันยังไม่สวยสักเท่าไรเธอก็ยังไม่ยิ่งใหญ่กว่านี้ ไม่มีเวทมนต์จะเสกอะไรให้ดีสักอย่าง ก็ขอแค่เธอได้อยู่ข้างๆคือสิ่งสำคัญ ที่ทำให้รักเราเป็นตำนานที่ทำให้รักเราเป็นตำนาน ลดล้างว่างเปล่า สร้างด้วยกันแค่ขอเพียงยังมีเรา จะไม่มีสักเท่าไรแต่เพียงที่เธอนั้นเข้าใจได้ดี ด้วยความรักตลอดไปแต่ขอให้เธอได้มั่นใจตรงนี้ ไม่มี เวทมนต์พิเศษอะไร ไม่มีสักอย่าง ที่ขอแค่เธอยังอยู่ข้างๆคือสิ่งสำคัญ จะทำให้รักเราเป็นนานจะทำให้รักเราเป็น จะสร้างด้วยกัน ขอเพียงยังมีเรา ไม่มี เวทมนต์พิเศษอะไรไม่มีสักอย่าง แต่ขอแค่เธอยังอยู่ข้างๆคือสิ่งสำคัญ จะทำให้รักเราเป็นนาน จะทำให้รักเราเป็นฝัน ที่เล็กที่ลดฟ้าว่างเปล่าจะสร้างด้วยกันแค่ขอเพียงยังมีเรา สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนสู่การประชมภัยของต้าห์อู๋ออฟโรดครับต้าห์อู๋ออฟโรด LOVENTUREFANCON โอ้โห คือ
มันเกินคุณนะ เรามา sound check กันหน่อยดีกว่า
ใช่เรามา sound check กันหน่อยดีกว่า ขอเสียงไดโน่หน่อยได้ไหม
ในผมขอเสียง The Way หน่อยได้ไหมครับ ไหนขอเสียงนับดาวหน่อยได้ไหมครับ
ไหนขอ เอางี้อย่าเพิ่งเป็นลมไปก่อนศิลปินนะฮะ กลัวว่าแบบกรี๊ดๆแล้วข้างหน้าหน้าเริ่มแดงแล้วนะฮะ
คิดอยู่เป็นลมโอ้ย
โอ้โห ร้ายนะเราอ่ะ
ได้ซ้อม ถ้าเป็นลมต้องมีคนคอยรับแบบนี้นะครับมันอันตราย อ๋อ
คือดีใจเนาะ
ดีใจมาก
ครั้งแรกเลย
ครั้งแรกเอาดีใจมากๆนี่ครับถือว่าเป็นแฟนคอนครั้งแรกในประเทศไทยของเรานะครับผมกับต้าห์อู๋ออฟโรด LOVENTURE Fan Con ไม่ใช่แค่ครั้งแรกนะครับผมอยากจะบอกว่าบัตรของเราเนี่ยโซเอาด้วยนะครับ
คือ ดีใจอ่ะ
ดีใจจริงๆต้องขอบคุณทุกคน
เพราะว่าพี่ซื้อไปตั้ง100 ใบ
อุ้ย เฉลยเลยเหรอ
ไม่ใช่ล้อเล่น
อุ้ย
เราก็เล่นมุกไปเรื่อยแต่ว่าอยากจะบอกว่าสำหรับวันนี้พวกเราคืออ่านสคริปต์ บางทีพวกเราวันนี้อาจจะต้องยอมรับว่าตาตกบ้างอะไรบ้าง
ครับ
มองทุกคนอยู่
ตาตกเพราะนอนน้อย
นอนน้อยแต่คิดถึงเธอนะ
เออ เอ้ย
คือ
ครับ
คอนเสิร์ตวันนี้นะครับเรามาไม่ธรรมดาเรามาในคอนเสิร์ตคอนทุย ขอโทษครับ
เพิ่งเริ่มนี่เอาเลยเหรอ
เดี๋ยวขอโทษผู้ใหญ่ทุกท่านด้วยนะฮะคือเอาใหม่
ภาพลักษณ์เมื่อกี้ที่สร้างมา
วันนี้ฟันไม่หล่อไงใส่ฟันมา
เดี๋ยวนะแล้วแกจะแกล้งตัวเองเพื่อ
เราจะได้สนิทกันไวขึ้นเผื่อใครเพิ่งมาตาม
อ๋อ
ก็คือ Love Venture นะครับซึ่งมันผสมกับคำว่า
ครับ
Love ที่แปลว่า
รัก
ใช้กับคำว่า Avenger ที่แปลว่า
รัก ไม่ได้เหรอ
ผจญภัย
เออโอเค
มันก็เลยกลายออกมาเป็นการผจญภัยของต้าห์อู๋ ออฟโรดและความรักของทุกคนนั่นเอง
จริงๆคิดว่าชีวิตทั้งสองคนผจญภัยไหมครับ เป็นนักผจญภัยกันอยู่แล้วจริงๆคอนเสิร์ตของพวกเราเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นนะครับผมหลายๆอย่างก็เป็นการเล่าการเดินทางของพวกเราทั้งสองคนต้าห์อู๋ออฟโรด อะไรคิดอะไรอ่ะ
เปล่าหนูเล่าเลยพี่แค่ยักคิ้วเฉยๆ
ก็คือเล่าเรื่องราวของพวกเราชีวิตของพวกเราทั้งสองคนนะครับผมตั้งแต่เราเป็นเด็กฝึกอยู่ในรายการ
ใช่
Last Icon เรา ได้ไปซีรีส์ด้วยกันนะครับผมคือเราผ่านการทำอะไรครั้งแรกมาด้วยกันเยอะมาก
จริงเป็น train ก็ train ด้วยกันเป็นบอยแบนด์ครั้งแรกก็เป็นด้วยกัน
แต่เอาจริง
ทำไมไม่มาเป็นทหารกัน ลองไม่ได้ใครอยากเป็นเอ้ย ปล่อยไปเถอะแค่นี้ก็ซวยพอละ
เออ
อ๋อ5 4 3 2 1อัพโหลด
ครับก็จะบอกว่าเส้นทางของพวกเรานั้นก็อย่างที่บอกนะครับมันคือ Love Venture ของพวกเรานะครับแล้วก็
ครับ ใช่
จริงๆเนี่ย พวกเราอ่ะดีใจมากๆเลยที่เราไม่ได้เดินกันสองคนแต่ว่าระหว่างทางเนี่ยเรามีทั้งทีมงานมีทั้งผู้ใหญ่แล้วก็ที่สำคัญเรามีแฟนคลับที่น่ารักของพวกเราที่นั่งอยู่ตรงนี้นะครับผมตบมือทุกคนหน่อยได้ไหมครับ
ใช่ วันนี้นะฮะเราก็จะมาแบบเล่าเรื่องธรรมดาธรรมดาไปกับรถ
อ่ะ
เราก็เลยจะมาแบบว่าในรูปแบบของการเล่นเกม
อุ้ยเล่นเกมยังไง
คือเกมในแต่ละอย่างเนี่ยทุกคนเราจะต้องช่วยกัน มีใครไม่อยากเล่นไหมฮะ
อยากเล่นเกมไหนมีใครชอบเล่นเกมบ้างไหมครับ
เอา ไม่อยากเล่นอยากเล่นกับใจเธอมากกว่า
ผมว่าแล้ว นี่คือหยอดไปขนาดนี้นะถ้าไม่ตกนะ ก็คือไม่ตกนั่นแหละ ผมก็ไม่จูบด้วยอ่ะไม่ตกก็ไม่จูบด้วยอ่ะ
พี่ไม่ตกหรอก
ไม่ไงเรามาแบบเวแบบ ละครไทยไงดูช่องวัน31เยอะเกินนะครับผมโตมากับ Exact นะครับ เก่งไหมเก่งมาก เอ้ยเอาเกมมาพูดถึงเกมอ่ะไหนมีใครชอบเล่นเกมบ้างไหมครับ
ชอบลงฮะ
ชอบโน้ต เฮ้ย
โอ้โหแต่งตัวมาเป็นเจ้าสาวเลยนะจ๊ะ นั่นเหรอ
วันนี้ธีมของพวกเรานะจริงๆเนี่ยทุกคนรู้กันนะครับผมกับพี่อู๋เนี่ยชอบเล่นเกมกันมากๆมันก็เลยเกิดมาเป็นแบบคอนเซปต์แบบนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็ที่สำคัญวันนี้จะมาเล่นเกมด้วยกันแต่เกมที่มีไหนมีใครรู้จักเกมบันไดงูบ้างไหมครับยกมือหน่อย
ใช่ บันไดงูบันไดงู
หุยรู้เลยนะว่าโตมารุ่นไหนเนี่ย เอาจริงผมไม่เคยรู้จักเลยจะแบบทีมงานมาบอกว่าแบบมันมีเกมบันไดงูเขาบอกว่าเมื่อแบบ
แต่จริงๆ
40-50 ปีที่แล้ว อ๋อ ไม่ใช่หรอ
ตาย ขอไม้เท้าให้ข้างหน้าด้วยฮะ
อ่ะล้อเล่นอ่ะแฟนคลับของผมเนี่ยน่ารักแล้วก็ยังแบบสาวทุกคนเลยนะครับ เขาเคยได้ยินไหมครับว่ารักหลอกถึงหยอกเล่นนะ
เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาเล่นเกมบันไดงูแต่ว่าธีมเราเป็นธีมอวกาศ
ธีมอวกาศเพราะฉะนั้นแล้วกับเกมนอนอวกาศ ตึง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 
เฮ้ยสะพายอ่ะ
จริง
อ้าว คือเราก็จะเล่นเหมือนบันไดงูนั่นแหละเราก็จะมีการทอยลูกตรงทอยลูกเต๋ากันแต่ว่า ผมสองคนจะมาทอยเองคงไม่ได้ ต้องส่งเด็กในสังกัดผมเข้าไปในนั้น
เด็กในสังกัดคุณ
ผมขอเบิกตัวน้องบ็อกแบ็ก
คุณมีน้องบ็อกแบ็คผมก็มีเด็กในสังกัดของผมเหมือนกัน
อะไร
น้องเมียว เฮ้ยผิดฝั่ง อันนี้คือเป็นอวตารของเราในเกมโลกเสมือนเนี่ยเขาจะเรียกว่าอวตารนะครับใช่ไหมซามัว
ใช่ ใช่ ใช่ครับก็เดี๋ยว merchandise นี้ขายหมดนะฮะเราจะผลิต merchandise อันต่อไปให้นะฮะ คือมันยังจมทุนอยู่
อ๋อ
เราเริ่มต้นขอโทษแทนเจเจด้วยนะฮะ
ครับ
อ่ะสำหรับสองตัวนี้จะเป็นคนที่คอยตะลุยด่านให้เราทำ mission แห่งความรักให้สำเร็จ
เป็นตัวแทนของเราสองคน
แต่เราต้องปล่อยให้ชุบว่าใครจะได้ทอยลูกเต๋าก่อน
เป่ายิงฉุบเหรอเฮ้ยผมยังชอบเลย
อีกแล้ว อีกแล้ว
ห้ามออกตัวเองนะแล้วชนะทุกอย่างไม่มีนะ
พี่ไม่เล่นมุกซ้ำๆหรอก
อาจจะรอดู
ก็ได้
จะรอดู
ยางยิงเยาวปากกระเป๋ายิง
ทุกคนเดี๋ยวนะ digital footprint นะเขาบอกว่าไม่เล่นมุกซ้ำใช่ไหมทุกคนแคปกันไว้นะแล้วไปลงในทวิตแล้วก็เล่นแฮชแท็กของพวกเราวันนี้ด้วยกับแฮชแท็กที่มีชื่อว่า ขอโทษนะครับอันนี้คือแฮชแท็กเดียวกันป่ะครับเนี่ย
#LoveVenture
ยังไงแต่คุณตำรวจ
อะไรนะ Love Venture Fan Con Day
Fan Con Day อุ้ยเพิ่งรู้เมื่อกี้เลยเพิ่งรู้ตอนนี้เลย ฝากไปเล่นแฮชแท็กกันด้วยนะครับมาเล่นกันเยอะๆนะโอเค
อ่ะ เอาเป็นว่าพี่โกงพี่แพ้แล้วกัน งั้นก็ให้น้องเหมียวทอยก่อนเลย
ให้ผมทอยก่อน
ใช่ เพราะฉะนั้นขอให้ทุกคนต้อนรับเข้าสู่ mission แรกครับกับ mission Starting the Point Solo Going and Love.